สวัสดีครับพี่น้องครับผมมาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ครับได้แนวมาตอนพี่น้องอีกแล้วนะครับ ผมมื้อนี้ได้อหย่างเออ
ผัดพริกแกงหมู
ผัดพริกแกงหมูครับผมแล้วก็มีไข่เจียวนะครับ ผมผัดเช่นเคยนะครับมื้อนี้ได้ข้าวเจ้านะครับโอ้ยด้วยเออพริกอหย่างนะ
พริกปลาย่าง
น้ำพริก
นรก
เออน้ำพริกไปอย่างนรกเดี๋ยวอ่านมาก่อนอ๋อน้ำพริกนรกแมงดา น้ำพริกนรกแมงดาครับผมโอ้ยนะครับขอบ
อืม
เจ้าเขานะครับมากินของแซ่บๆเหมือนกันครับมื้อนี้มื้อนี้เฝ้าครับนะครับ เรียบเหตุงานแล้ว นะครับ ผม รถที่ติดคักมื้อนี้อะไรเออ สถานการณ์ช่วงนี้ มาเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนครับผม ให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดีเด้อครับ เด้อ มา เมื่อเผชิญหน้ากับมันนี่แหละเราต้องเผชิญหน้ากับมัน นะครับ ผม สำหรับ ผู้ที่ประสบภัยนะครับแผ่นดินไหวนะครับ มาครับ มาแซ่บๆด้วยกัน อืม
อร่อยไหม
อืม
น้ำพริกอร่อยมากเลย กินอร่อยไหม
อืม
แซ่บ
โอ้
อืม หมดเลย อืมอร่อย
มองไหนเนี่ยมองไหนแล้วพี่น้อง
หรือว่าไม่ของกินไม่มีของกินนะ
ไข่เจียว
ไข่เจียวหมูสับ
อืม อืม มาอ่อน หนูจะแม่ทำให้กินลูก พ่อไปทำงานแล้ว เคลียร์เคลียร์เขา สุดยอดเลยผัดพริกแกงหมู
กินบ่บอก <laughs> กินบ่บอกเลย
อืม บ่ปากบ่ เป็นกำลังแรงใจให้สุภูทุกคนนะครับพี่น้องครับผู้ประสบภัย ทางธรรมชาติครับผม แผ่นดินไหวบ่ว่าจะเป็นในประเทศหรือว่าต่างประเทศครับ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดีครับผม คนนั้นเป็นผู้หนึ่ง ประสบภัยกันครับ แต่ผมไม่มองอยู่กัน ไป สั่นดึกๆเลย
นอนอยู่นึกว่า เวียนหัวเลย นอนอยู่นึกว่าเวียนหัว
อืม
<laughs>
นอนอยู่อันว่านอัน เจ้าของเป็นลูก นึกว่าเจ้าของเป็นลูกโอ้คือเป็นจังซี่เนาะวะ
เส้น เส้นเลือดในสมองแตกสมอง
เออ สมองกูเป็นหยังเนาะสิ บ่แม่นตัวลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมา กินหมากันหนูเลย
ลุกขึ้นมาอุ้มหมาแล่นเลย บ่สนใจฮอดคน ฮักทุกคนล่ะ หมามันช่วยเจ้าของบ่ได้เนาะ เขาอุ้มตัว เฮ้ยอุ้มย่างสิมันก็คือเด้ออุ้มย่าง อุ้มก็อุ้มเล่นเนาะ
เกือบกับบ่ใส่
เกือบบ่ใจเออแดดมันร้อนบัดน่ะ
อืมฮ้อน
แดดยามบ่าย เลี้ยงว่ากูมี แตกแถวซาเลยคน ชุลมุนครับ
อืม
ตอนแรกนึกว่าเป็นแค่ตึกนี้บ่แม่นบัด ว่า
เรียกว่าตึกจะถล่มเนาะ
เป็นสุดตึกบัดเนี่ยโอ้ หืม อย่างน้อวะ โอ้แผ่นดินไหวนะสิดอก บ่เคยพ้อพี่น้อง เกิดมาบ่เคยพ้อแผ่นดินไหว ก็เลยโอ้ตกใจครับ กินไปน้ำออกไปน้ำพี่น้องก็ถือสากันด้วยครับ ข้าวบนเนื้อให้น้าเหรอ ไปจากให้นะ
เอาอีก <laughs> แซ่บ
แสดงว่าน้ำกินแซ่บครับ เราแซ่บไปเลย
เพิ่นว่า เพิ่นว่าเห็นมึงเห็นมึงกินหยังก็แซ่บ
กินยังบ่มีแซ่บเออบ่มีบ่แซ่บ แซ่บทุกอย่างเลยโอ้ เกิดมากินคักๆวันนี้ พอแล้วครับ เอานิดหน่อยก็ได้
<laughs> มันมีนิดหน่อยนะ
อ๋อ
เอาเร็ว
พริกแมงดากับแซ่บครับ หอมดี เข้ากันมาให้
ๆมันก็ออกนะ
มีน้ำหวานไหมครับ
ไม่นิดนึง นิดนิดนึง
โอ้แซ่บครับพี่น้องเอออิ่มพอดีเลยเนี่ยพร้อมสู่งานครับ เต็มพลังเต็มที่ ก่อนจากกันนะครับ ผมขอให้อ่า พี่น้องนะครับ ผู้ประสบภัยทั้งหลายนะครับ ผมทุกทุกท่านนะครับ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดีนะครับ ผม ขอเป็นกำลังใจให้บ่แม่นสิเป็นในประเทศหรือต่างประเทศครับ สู้ๆนะครับพี่น้องครับผมสู้ๆไปนำกันครับ มื้อนี้โอ๊ตน้อยขอตัวไปก่อนครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ